สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง แช่แนวซ่าซ่านะคะ วันนี้นะคะ อินจะมาทำคลิปรีวิวของที่เราไปซื้อมาที่โลตัสวันนี้นะคะ เราไปซื้อของมาเพื่อตกแต่งห้องนอนของเรานั่นเองค่ะ แต่คลิปห้องนอนเรายังไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ เรานอนห้องนอนได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะแต่ก็ ตัดคลิปยังไม่เสร็จนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอาจจะลงวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะเร่งมือทำนะคะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราไปซื้อช้อปปิ้งมานะคะงบ ห้าร้อยบาทนะคะ หมดไป สี่ร้อยเก้าสิบเห็นไหมตรงไปอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะเราจะมารีวิว เราไปมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ไดโซโมชิโมชิสรุปแล้วจบที่โมชิโมชิอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าโมชิโมชิของน่าดูมากกว่าค่ะ ไปไปดูกันเลย นี่นะคะ ได้ถุงใหญ่มาเลย ถุงใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะ มีขาตั้งกล้องอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะว่ารีบเร่งมือมาก เพราะเดี๋ยวเราจะตกแต่งห้องแล้ว แกะกัน ตอนนี้วางโทรศัพท์แบบกลัวตกมากเลย แกะก่อนเดี๋ยวขอเอา กรรไกรก่อนนะคะ นี่นะคะจะเป็นกรรไกรพกพาของเราเองค่ะ วันนี้ไม่ได้ซื้อเครื่องเขียนนะ เพราะว่าเราตั้งใจซื้อของตกแต่งห้องเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องเขียนเรามีเยอะมากแล้วนะคะโอเค มาเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลย มาเอาวางให้เลย อย่างแรกนี่นะคะก็จะได้มา มันมีของตกแต่งห้องด้วยแล้วก็แบบอย่างอื่นด้วยนะคะโอเค อย่างแรกเลยก็จะเป็นนี่ เป็นนี่ค่ะ ต้นไม้ที่โมชิโมชิเยอะมากและน่ารักมาก เราซื้อมาสองต้นนะคะเป็นต้นตั้งโชว์นั่นเองค่ะ นี่เป็นต้นนะ เป็นต้นไม้แบบนี้ เนี่ย ราอันนี้ราคา สี่สิบเก้าบาทค่ะคือแบบถูกมากแล้วแบบสวยมากอันนี้จะเป็นแบบลาเวนเดอร์ป่ะ เป็นต้นไม้ปลอมนะคะคำว่าต้นไม้ปลอมนะคะเพราะว่าเลี้ยงต้นไม้จริงไม่เคยสำเร็จได้นะคะ สี่สิบเก้าบาทเท่าเท่ากันนะคะ นี่น่ารักมากนะคะอย่างแรกก็น่ารักไปโดยดีแล้วค่ะ ไปไปดูอย่างที่สองเลยค่ะค่ะอย่างที่สองก็จะเป็นอันนี้อ่ะ เป็นกระปุกแบบน่ารักมากคือเห็นหน้าแล้วมันจะมีแบบโชว์ด้านหน้าใช่ไหมคือจะเอาให้ได้เลยค่ะแล้วก็ไปข้างในแล้วก็เจออีกใช่ไหมราคา ยี่สิบห้าบาทนะคะได้สามกระปุกนะ ของจริงน่ารักมากไปดูกันได้ที่โมชิโมชินะคะนี่เราซื้อมาเพราะว่าช่วงนี้เราเรียนที่โรงเรียนเป็นเรียนแบบวิชานาฏศิลป์ใช่ไหมนาฏศิลป์ดนตรีอะไรแบบนี้แล้วเขาให้เรียนเป็นวิชาแบบเรียนเกี่ยวกับลูกปัดนะคะเราก็เลยต้องมีกระปุกต่างๆค่ะตอนนี้กระปุกที่เราไปโรงเรียนคือแบบ ไม่มีความสวยเลยพอมาเจอนี่คือแบบไม่สวยเลย นี่ค่ะนี่จะน่ารักมากเป็นหมีนะ ความจริงกระปุกมันเล็กไปหน่อยเราอาจจะเอาสามกระปุกไปโรงเรียนเลยค่ะแต่มันน่ารักมากราคายี่สิบห้าบาทเองค่ะที่สามอันนี้คือแบบภูมิใจนำเสนอมากค่ะจะเป็นกระติกน้ำยี่ห้อเป็นของเดียวกันนะคะรุ่นนี้จะเป็นแบบพีชอะไรแบบเนี้ย แบบแต่พีชแล้วมีหมีอะไรแบบนี้นะคะ นี่ซื้อมานี่ เทียบกัน ใหญ่มากอันนี้ค่ะจะเป็นกระติกน้ำอะไรประมาณนั้น เป็นกระติกน้ำแบบถือหิ้วนะคือแบบน่ารักมาก เนี่ยน่ารักมากเป็นอันนี้เป็นหมีใช่ไหมหมีแบบถือลูกพีชอยู่นะคะราคาแปดสิบบาทคือถือว่าคุ้มมากเพราะว่าใหญ่มากนะใหญ่มากแบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือมันเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นรูปหมีนะคะแล้วก็จะเป็นหลอดเพราะเราชอบช่วงนี้เราอยากได้หลอดแบบนี้เพราะมันจะได้ไม่เปลืองหลอดพลาสติกนะคะเพราะถ้าพลาสติกเราใช้ได้ไม่ถึงวันหรือหนึ่งวันอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องทิ้งแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันแบบเก็บสะสมแบบสิ่งสกปรกอะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วก็เลยซื้อหลอดพลาสติกมาเพื่อพอใช้วันหนึ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็จะเอามาล้างนั่นเองค่ะแล้วก็มากินได้ปกติค่ะ นี่แล้วก็หลอดแบบคือไม่ต้องกลัวอะไรหล่นลงไปเพราะว่ามันมีปิดอันเนี้ย เขาเรียกว่าจุกแบบนี้ ปิดไว้นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นหลอดพลาสติกนะคะนี่น่ารักมากอย่างที่สามกันเลยค่ะอย่างที่สามก็จะเป็นนี่เราซื้อมาคือทุกอย่างเราซื้อสีชมพูหมดเลยไง ยกเว้นต้นไม้ก็จะเป็นนี่นะคะจะเป็น คอนโดปากกานั่นเองค่ะใช้ใส่ปากกาค่ะนี่ตามรูปเลยนะใส่แบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นสีเขียวสีชมพูมันมีที่ร้านเนี้ยมีสีเขียวชมพูเทาฟ้านะคะแต่เราเลือกสีนี้มาชมพูชมพูก็ไม่ได้ชมพูแป้น แป้นเลยนะคะแต่จะเป็นชมพูแบบ มันเฮ้ยมีมีแบบ texture เป็นชั้นๆเห็นไหม texture เห็นไหมเป็น texture แบบ เฮ้ยข้างหลังมันเป็นลำแหลมนะ เพราะมันต้องนอนลงไปนี่น่ารักมากเลยแต่ต้องเอามาตั้งอะไรแบบนี้นะคะโอเค มาดู อันต่อไปก็จะเป็นนี่กล่องดินสอเพราะว่าอันนี้คือนอกเรื่องหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กระเป๋าดินสอที่เราไปโรงเรียนใช่ไหมมันพังนั่นเองค่ะขาดไปเลยแบบวูบขาดไปเลย อันนี้นะคะเราซื้อราคาสามสิบบาทนะคะอันนี้ราคาสามสิบเก้าบาทค่ะ นี่อันนี้สามสิบบาทคือแบบคือแบบเคยเห็นที่อื่นแบบแพงมากแต่ในถูกมากอันนี้ค่ะนี่นะมีหลายลายมากเลยค่ะราคา ที่เราบอกไปเมื่อกี้ค่ะสามสิบบาทนะคะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะคะนี่มีหลายสีมากเราเห็นอันนี้แล้วมันน่ารักนะจะเป็นสีฟ้าแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นโฟมแล้วเป็นรูป เพนกวินไปไปดูอย่างที่สามกันเลยค่ะกรอบรูปนั่นเองค่ะจะเป็นกรอบรูปที่เราซื้อมานะเพราะว่า ตรงโต๊ะที่เรารีวิวไปในคลิป ทัวร์ห้องนอนแต่เรายังไม่ได้ลงนั่นเองค่ะเรามีชั้นลอยสามชั้นนะคะตอนนี้เราก็อยู่ตรงชั้นลอยนะคะเราจะเอาไปตั้งนะคะอันนี้ราคา กรอบรูปที่ร้านโมชิโมชิคือแบบที่สุดแล้วแบบน่ารักมาก ราคาหกสิบเก้าบาทนะคะแค่รูปที่เขาให้มาก็น่ารักแล้วคือแบบไม่ต้องหาซื้อรูปก็ได้แบบอันนี้ก็สวยแล้วนะคะแล้วก็จะเป็น อันนี้นะคะสี่สิบเก้าบาทเป็นอันเล็กหน่อยนะคะ เป็นสีชมพูเราซื้อคนละสีมาเพื่อแบบให้มันดูตัดกันนิดนึงนะเพราะจริงจะได้สีสีเดียวแต่มันจะดูแบบ มันจะดูเหมือนกันไปหน่อยนะคะก็เลยเป็นสีแล้วก็คนละไซส์ด้วยนี่ น่ารักมากโอเคค่ะวันนี้เราซื้อมาแค่เท่านี้แหละ คือแบบของซื้อมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุ้มมากเพราะว่าได้ของเยอะมากแล้วก็น่ารักมากด้วยค่ะ อินขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้อินด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย